นายสีเห็นยังอยู่นายสี
อ้าว หาแหย่ไข่มดแดง บ่ได้นั่งเล่นเด้ล่ะ <laughs> พูดพูดเบิ่งเบิ่งพูดบักสูงเด้อพูดทางมดแดง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้น้อยศรีสิพามาแหย่ไข่มดแดงอีกเด้อจ้ามื้อนี้เอาแล้วก็ไปไปพี่น้องไปหาห้างที่นี่บ่ หามากหาแนวกินเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้ หางหน่อยมันเนาะตะปอกแป๊กๆพี่น้องต้นอิหยังนี่ หางหน่อยตะปอกแป๊กๆโอ้นี่พี่น้องมีห้างมันอยู่เด้อ อู้ เอาเอาเอาเดี๋ยว น้ำบักเล็บแมว <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ห้าง ห้างใหญ่เบิ่งเด้อว่าพี่น้องมันสิมีบ่ ซัว ซัวคือเก่า
ไอ้ฝาก
โอ้ยใครผากพี่น้อง โอ้ย ผากก็เอาเนาะหาไปเรื่อยๆ เคาะเคาะเตาะเตาะ ขาบใหญ่เนี่ย <laughs> มาขาบ <laughs> กรอบมากกรอบมาก มีห้างเอ้ยไข่ไหมบ่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไข่ เครื่องไข่ผากไข่ไงพี่น้อง มีอยู่ผลกันไปจ้ะ เอา ฝนมันตกทางอื่นเนาะทางข้างไม่ค่อยตก โอ้ซัวซัว อันไข่ผากหรือไข่ตรงเด้อเนี่ย สิได้กินบ่พี่น้อง นี่เนาะหากินอ้าอย่ากัดกันเด้อ ขอหากินเด้อ ตึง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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไข่ต้มก็มี นี่ กำลังไข่ ถ้าฝนตกห้ามมันนี่มันสิไข่เลยเด้อเนี่ย โอ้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 ย โอ้ย คุคุของน้ำมันเล็บแมว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีหยังวะ ตกใจว่ามันเกี่ยวปอ กินคูแลนซะแล้วดิ ใบไม้แห้งโดนเตือนพี่น้อง คิดว่าน่าจะได้กินอยู่ดอกเนาะ เอาเอาเอามาเทนะจ้าพี่น้องเนาะ ขอเทนะจ้า ติดไม้แล้ว
โอ้
โอ้ยได้หลายอยู่เลย มันมันมัน เป็นเป้งแล้วจ้ะพี่น้อง สู้ๆ เป็นส้มแล้วจ้า ไอพี่น้องนี่เนาะกระโดดยุ่งยิงยุ่งยิงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้ด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุขุสุขคนเนาะไปไปหาอีกจ้า พันเบิร์ดได้พี่น้อง พึ่ง อันนี้เทแล้วด้วยจ้าพี่น้องนี่จ้าเทแล้วมีทั้งไข่ตรง มาพี่น้องป๊อดห้าง เนี่ยห้าง ที่ห้าง โอ้ห้อยคนแห่ตัวนี่ พี่น้องตัวกัด ห้างนี่กันเนาะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ดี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 
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ดีดี
โอ้ยโอ้ยฉันผิดหวังในตัวมากเลย
ค่อยค่อย
ผิดหวังในเจ้าของมากเลย เล่นกับมดแดง อุ้ยมันมาลง
ค่อยค่อย
คุณคุณ
ค่อยเออนั่นค่อยค่อย
เอาจังไงเอาไง
เออค่อยค่อย
หมดกัดหมดกัด อุ้ยพี่น้องเมืองเนี่ย ต้องต้องหาลวดหาลายเนาะไม่อุ้ยอุ้ย ปิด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 
เอา เอาเลยค่อยค่อย
เอาเอาพี่น้องพี่น้องงัดงัดงัดโอ้ย หน่อยสีเสียดายเนาะ ทิมกับเอาซ้ำกันจ้า พื้น มันอยู่พื้นเห็นไหม เออเออ โอ้ยยุมหัวกัน <laughs> เกิดการยุมหัวกันขึ้นจ้ายุมหัวคอ เอ้า เล่นกับยังบ่เล่นเล่นกับมดแล้วพี่น้องอากาศให้ร้อน แต่บ่หาบ่ได้กิน สู้ตายสู้ตายเลย อย่าไปเล่นกับมดแดง โอ้ยมันไปเล่นกับไฟแต่เล่นกับมดแดง โอ้ย มีอยู่อยู่ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวบ่ไหว มันหยมหัว
อีกอะ
ใส่ก่อนนะพี่น้อง เอาเอาเอาหนึ่งสองสามจั่ว โอ้ยบ่ไหว โอ้ย พี่น้องว่ามันหยุมหัว ปาดหมดหลายค่ะมื้อนี้